เขตจังหวัดลำปาง
ไม่ถึงร้อย
16 องศาไหวไหมฟังเสียงธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะคอลลาเจนล้วนๆนะครับโอ้มันเก่าแก่มากเลยนะ มุมนี้สวย โอ้นั่นหมอกเป็นเส้นๆเลยตรงฝั่งนู้นน่ะ เอาไงจะขึ้นป่ะ โอ้ยโคตรชันเลยอ่ะ โอ้ยนี่มันเป็นดงปลาเลยนี่ ไข่เราอยู่ตรงนี้นะครับไข่เรา ช่วงนี้ 18 บวก วัดนี้เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับเป็นไม้ พึ่ง ไหนเขาให้ส่องดูเหรอ กำแพงไม่นับนะใช่ไหม
กำแพง
ครับ สี่
การรถกลมก็ได้นะ
วอร์มเหรอ ไหน
ไม่มอง
ไหน
ว่าลองห้าเลย
ไม่ออก
อ๋อดูดี
ไม่มีอ่ะ สวัสดีครับพบกับผมนะครับนายโจจากช่องหยั่งแจ่มนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 3ของการมาลำปางนะครับ ตอนประมาณ6 โมงเช้า ตอนนี้ผมจะ ไปเดินดูของที่ตลาด บ้านนาบัวนะครับดูว่ามีอะไรของอะไรกินด้วยนะครับ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ อันนี้ใช้อะไรใช้ไฟอะไร
ไฟ ชาร์จแบต
ไฟถ่านเหรอชาร์จแบตเหรอ
อันนี้ชาร์จแบตเลยครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ตาแดงครับเนี่ย
เอาไหม
เอาไหมล่ะ เอาก็เอา
เอาใช้ก่อนไหม
อันน้อยเหรออันเนี้ย150รถมาได้การไม่กล้า
เอามาอันหนึ่งก็ได้
ยัง
เอาเผื่อไว้ใช้นะ
อันเดียวเนาะ
เอาไปเผื่อไว้ใช้ มันอยู่ได้กี่ชั่วโมงเนี่ย
อันนี้จะอยู่ได้ประมาณ3 ชั่วโมงนอกนั้นจะเริ่มร้อน
แล้วนี่เหรอ
อันนี้นี่ใจอันนั้นจะใจแสงอาทิตย์อย่างเดียว
อ่า
ใหม่ก่อนเพราะว่ามันจะได้ชาร์จมากันเจ้า
แข่งเข้าไปอยู่กับอันนั้นจ้ะ เปิดพอได้เนาะ
ปัจจัยตัวนี้ เป็นลำโพงก็ได้ ลำโพงนี่ เป็นได้อันนี้
อ๋อเนี่ยมันเป็นไฟ drop ลงมา ไฟส่องถนน
อันนี้มันฟังวิทยุ
ไฟส่องลงมาไงเหมือนที่จอดรถอะ ไฟกิ่งอ่ะ
ตัวนี้ต้องตากแดดตลอด
มันมีแผงโซลาร์เซลล์
ก็จะมีสายสายคู่กัน
อ๋อมันต้องท่านนะจ๊ะมันต้องเสียบอย่างเดียวเนาะ
ก็ไฟ drop ถนนไง
เจ้า หัวนี้ มีก็ใส่ไฟเอาสูง
อ่ะเดี๋ยวผมมาซื้อเดี๋ยวผมไปซื้อควากราบ
ป้าเลย จ้าเจ้า
ทำไม่เอาเหรออ๋อ
เอาเดี๋ยว
เอาหลอดเล็กแค่
นี่
อืม
ของหวาน
ถุงอะไร
แม่ ถุงตัวไหน ถุงตัวไหน
อันนี้อะไรฟักทองหรือเปล่าครับ เอาถุงนึงเลย
เอาไหม มาจะกิน ถุงตัวไหนเนี่ย5 บาท
ถุงห้าบาท
เอาถุงนึงก็ได้
เอาถุงนึงเอาถุงนึงเออเราออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเอาให้หยิบ
เอาถุงนึง แม่พอ
ฟักทอง
ต้องสีช้า
มีไหม
เดินไปดู เดินไปดูกับแม่ไป
ไม่เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็ได้
ก็เดินกับแม่ไปสิ
ขนมหวาน แกงเหรอเฮ้ยมีข้าวใช่ไหมมีข้าวป่ะ
มีข้าว หรือว่าจะไปดูข้างหน้าก่อน
เออดูข้างหน้าก่อนก็ได้อันนี้มีต้มจืดมีต้มจืดเดี๋ยว
เนี่ยไปพอข้างหน้าตอน
มีไก่ ต้องไปดูร้านสำเร็จรูป เอาหมูปิ้ง เอาหมูปิ้งสองไม้
ฮะ
เอาหมูปิ้งสองไม้
ไปสั่งเลย
เฮ้ยเรากินป่ะกินไหม
มีตับเลยนะ
ตับบอกตับ เออตับเขาขายไงอ่ะ
ตับนี่ขายที่ไหน
ตับขายไง เท่าไหร่นะ ชิ้นละ10 บาทตับเออเอาตับดีกว่า
เลือกเอง
เลือกเลยเอาสุกๆอ่ะเนี่ยเพิ่งย่างเสร็จเนี่ย
ก็เลือก จะกินกี่อัน
เอาอันเดียวไม่เอาเยอะแล้วก็เอาหมูปิ้งอันหนึ่ง หมูปิ้งไม้เท่าไหร่อะครับ
ไม้ละ10 บาทนี่5 บาทค่ะ
เอาไม้ละ10เลยก็ได้ทำมาไม้หนึ่ง ของผมเอานี่แล้วก็หมูปิ้งเอาไหมแม่เราปะ
ไม่
ครับ ก็เดี๋ยวไปเอาต้มจืดใช่ไหม
แม่ซื้อตับปิ้งดีกว่า พี่เอาอันหนึ่ง แม่เรียกว่าตับปิ้งไทย ตับปิ้ง
ตับย่างใหม่ๆ ไปไหนต่อ
ไปให้เขาพาไป
เมื่อกี้มีร้านหนึ่งขายต้มจืดสงสัยก็ต้องกินต้มจืดตรงนั้นเลย
นี่ไงก๋วยเตี๋ยว
มีขนมจีนไหมขนมจีนไม่เอาดีกว่ากินข้าวเดี๋ยวอยากกินข้าวช่วงเช้า
บรรยากาศอะไรแบบ
แม่อาหารแห้งเหรอ เห็ดลมเหรอ
แล้วเราซื้อข้าวอะไร
ได้
นี่ก็เป็นโซนขนม
ฮะ แม่
โทษนะครับ
แม่แรงมาต้อง แม่แรงมาต้อง ตามสองข้าง
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนม
ไปปลาไปนวดก่อน
ขนมกิน
จะปลาไปนวด
แล้วนี่มีพริกหนุ่มด้วยนี่
ใช่แม่เดี๋ยว
อะไรดีจ๊ะ
เอาน้ำเต้าหู้มาเนี่ย
ไม่เอาเราจะกินมีขนมหวานแล้วกินแล้วเดี๋ยวมันแน่นท้องกินเยอะ
10 บาทปีก็เลย
เอาน้ำเต้าหู้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
5 บาทเอง
เพื่อกินนั่น เราทำร้อนๆเลยเหรอ
เออ
เออมาก็ได้น้ำเต้าหู้เหรอ แล้วเหรอน้ำเต้าหู้
ถุงละห้า
น้ำเต้าหู้5 บาท
เนี่ย ย่าได้นมเด้อ
เนี่ยต้มจืดเนี่ยถุงอะไร
ไหน
นี่ต้มจืดใช่ไหมต้มจืดป่ะ เขาใส่อะไร
เหรอ ข้าวมันไก่
นี่ ใช่ไหมต้มจืดป่ะ
มาเสียนสวัสดีครับ
เขาใส่
เอาถุงเดียวเนาะ
<laughs> เออถุงเดียว ก็เดี๋ยว
ตอนแรกจะมาเสียน นี่
ต้มจืด20 บาท
พี่เขาพูดเรียกอ่ะ อันทอดอ่ะ
อุดหนุนเขา
ไม่ใช่เขาบอกว่าแบงค์ร้อยไม่ต้องหรอ
อ๋อ
ครับ ไป
ตกลงไฟเอาไหมเนี่ย ไฟเอาป่ะ ไฟดวงเล็กครับ
อันนี้ 200อันนี้150
เอาตรงนี้ก็พอมั้ง เอาไปใช้ชั่วคราวก่อน
อันนี้1,100ครับผม
เอาอันน้อยปะลองให้เลย
เอาแล้วเวลาชาร์จเข้ายังไงอ่ะ
รสชาติแบดรสชาติเด็ด อ๋อนี่ไงมันมีตรงนี้
อ๋อ
เอา บ่ต้องให้เลยชาร์จไว้เวลาแม่บ่ต้องเปิดไฟเนี่ยแม่ก็เปิดกดดีนี่
80 บาท
นี่ นี่
อันนี้400ครับผม
กดดีเลยห้อยนี่
ก็ตัวนี้น่ะมันเล่นแผ่นได้กับเล่นนี้ได้
เออกลับไปป้า ซื้อไงต้องถาม
แล้วสัญญาณเหรอ วันอังคาร
อะไรนะครับ
กลับเมื่อไหร่
อ๋อวันอังคารครับ
ขอไปหน่อยขอไปหน่อย
ว่านี่ไง
เออตะกี้ลืมดู
อันนี้ตัวไหนเนี่ย
อ๋อ
เป็นเนี่ยอ๋อ
เอาแค่เนี้ยเอากลมๆนี่ก็ได้
เดี๋ยวไปดูหนึ่งไปดูปลา
ขาดป้าเหรอ
ปลา แกงปลาใส่ผักกาด
แป้นไข่ป่าเนี่ย
ฮะ
มีแป้นไข่ป่า
เออแปะ
ปลาแล้วแม่ไหน
ปลาแล้วเนี่ย
โอ้ป่าเยอะแยะเลยคือป่า ครบกับมี
โอ้ยผมไปจัด
ไม่ขึ้นแล้วเนาะ
ดีปอ เออเอาเถอะ
ถุงอะไรเนี่ย ถุง50กัน
เออเอามาเลย <laughs> อยากกิน
สองถุงเนี่ยที่ไม่เนียง อ๋อถุงตัวเนี้ยเนาะกันเนาะ
กินผักกาด
กินจ้างเอาป่า ป่าที่ถุง50เนี่ย
กินอะไรเราจะกินอะไร
มา
อย่าแว่นไงอ่ะ
เออเอาที่เอาปลา
ตัวไหนนี่
20
ไม่ปลาอะไรปลาอะไร
แล้วก็เอากบถุง
นี่ล่ะถุงสาวค่ะ
ชนบทไหม
ไม่หรอกอย่างเงี้ยวิถีชาวบ้าน
บ้านๆมากเลย
เห็น
อย่างเงี้ย
มีกี่ถุงปะ ถุงสาว เอาถุงเราสองถุง
เออเอาอย่างกามาเตอร์เอาครบถุงหนึ่งอะ เออเอาไปใส่แฮม
เดี๋ยว
โอ้ย เอาเลย
เอาปิก็ถุงก็ได้ป่ะนะ ก็ถุง50
ข้าวละอันเนี้ย
เมาปลาเมา
ปลาเนี่ย
มาขาย
อะไรนะ
หันหน้าหน่อย
อ่ะ
50แล้วแม่
ไหน เอาใหม่ เออควันออก ต้องงัดขึ้นบน
ปลาลิ้นปลา
ไม่เห็น
รถนะ
17 องศานะ ตอนนี้ 17 องศา 17 องศาสำหรับ
หมดเลยอ่ะ
เจ้า
มาครับ ไม่ต้องไปไกลเลยเห็นไหมบอกแล้วมี
บอกแล้วมีแล้วเรามองแบบนี้แบบนี้เรานี่
จะไม่ขาย โคมไฟ ไม่เห็น
ตอนนี้ 14 องศา 15ขึ้นมาละ15เพราะอยู่ในรถ15องศา
ก็หนาว
ก็แคปภาพมารัวๆเลยแคปรัว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าประมาณสัก 6:45 นะครับ หลังจากที่ซื้ออาหารเช้าเราจะกลับไป กินกันที่บ้าน รู้ฝั่งนี้สวย
อันนี้สวยจ้ะ
มีภูเขา
ทางนี้ก็สวย
มันถ่ายยังไง
มี
ฝั่งโน้นอ่ะมันเป็น
แล้วยื่นนี่ยื่นสายยื่นเสาออกมาเลย โอ้ยตรงนี้สวยกว่าเยอะเลย โอ้ยอย่างนี้สุดยอดเลย ภาพนี้สุดยอด
สุดยอด
นี่เลยยื่น เห็นไหมครับ หมอกวิ่งบนทุ่งนา
อันนี้กล้องมันค่อย
อันนี้หมอกวิ่งบนทุ่งนา
มันไม่ค่อยเห็น
นี่ตรงนี้เต็มเลย ยื่นลงหน่อย หักหัวลง
พอมันมีหมอก
หมอกวิ่งลงวิ่งบนทุ่งนานะครับยอด
วิ่งลงวิ่งลงอะไรล่ะ หมอวิ่งลงทุ่งนา
วิ่งบนต้นหญ้าต้นทุ่งนา
สวยเนี่ย บ้านแถวน่าจะแปลงรีสอร์ท
โอ้นั่นหมอกเป็นเส้นๆเลยตรงฝั่งนู้นน่ะ
เนี่ยห้องคณะเปิดแปลงรีสอร์ท อยู่เนี่ย
นี่นะ
คนมีเงินอะ คนมีเงิน
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝาก ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ